รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆร้านอาหารบรรยากาศดีๆและที่พักสบายๆให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับออกเที่ยวทั่วไทยกันเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเอาใจคนที่อยากจะหาที่พักนะครับที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงหน่อยดีกว่า วันนี้นะครับเราอยู่ที่อัมพวานะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปไหว้พระทำบุญกัน แล้วก็มีที่พักนะครับแล้วก็ร้านอาหารที่ติดแม่น้ำแม่กลองเลยบรรยากาศดีมากๆ ห้องพักของเขานะครับ confirm เลยว่าเจ๋งมากๆเลยและที่สำคัญคือมีอ่างอาบน้ำทุกห้องเลยนะครับผมแต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างไปชมในรายการได้เลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่วัดบางกุ้ง หรือว่าถ้ามีอีกชื่อหนึ่งนะครับก็ชื่อว่าวัดค่ายบางกุ้งนะครับที่นี่นะครับเป็นวัดเก่านะครับถ้าตามประวัติเลยเนี่ยคือเป็นวัดตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยข้อมูลที่ผมหามานะครับคือ เหมือนพม่าเนี่ยกำลังจะเข้ามาตีประเทศไทยนะครับ ในหลวงสมัยนั้นก็คือพระเจ้าเอกทัตนะครับก็สั่งให้แบบมีการตั้งค่าย มันก็เลยมีคำว่าค่ายอยู่ตรงที่ วัดค่ายบางกุ้งนี่คือที่มาแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งที่นี่นะครับนอกจากจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะแล้วนะครับ ยังมีรูปปั้นเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทหารนะครับ หรือว่าท่าของแม่ไม้มวยไทย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นนี่ข้างหลังของเรานะครับ นี่เป็น โบสถ์ของที่นี่นะครับ แล้วก็มีต้นโพเนี่ยล้อมไว้อยู่ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถพาคุณผู้ชมเข้าไปดูได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูจากภายนอกอย่างเดียวแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินดูรอบๆวัดกันเดี๋ยวเดินดูรอบวัดก่อนละกันไปตามมาดีกว่าครับ นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีที่การสู้รบระหว่างไทยกับพม่านะครับตอนนั้นสมัยที่สองประเทศที่ยังเป็นเหมือนเพื่อนบ้านแข่งแย่งความยิ่งใหญ่กันสมัยก่อนนู่นเลยก่อนที่พวกเราจะเกิดกันนะครับนี่ก็เป็นซุ้มให้ถ่ายรูปประมาณนี้ยังมีอีกเยอะเลยไปตามมาดีกว่า ด้วยความที่ว่าที่นี่นะครับเขามีเรื่องราวของรูปปั้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทหารไทยอย่างที่บอมบอกไปนะครับในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับเขายังมีการสร้างรูปปั้นนะครับอย่างเช่น ชาวพุทธนะครับที่เลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันและก็อีกหนึ่งอย่างที่อลังการมากของที่นี่นะครับคือนู่น คือเขาบอกว่าจะเป็นท่าของมวยไทยเนี่ยครบทุกท่าเลยใครที่อยากจะศึกษา ท่าไหนของมวยไทยเนี่ยก็มาได้ไม่ว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นหนุมานถวายแหวน มาที่นี่แล้วก็ไปเดินดูกันได้นะครับนี่ครับข้างหลังของผมนะครับเป็นรูปปั้นนะครับของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะเกี่ยวข้องยังไงกันนะครับให้ความรู้เพิ่มเติมหน่อยละกันหลังจากช่วงปลาย ยุคกรุงศรีอยุธยานะครับแน่นอนวัดนี้ก็โดนพม่าตีแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเขาก็ได้พอ รวบรวมพลคนไทยได้นะครับผมก็จะได้เจอกับค่ายจีนอะไรพวกนี้คนจีนพวกนี้นะครับเขาก็ท่านก็เลยส่งให้ชาวจีนเนี่ยมาตีที่นี่คืนมาจากพม่านะครับทำให้ตอนนั้นนะครับจากชื่อวัดค่ายบางกุ้งนะครับก็เป็นชื่อวัดค่ายจีนบางกุ้งนี่เองนะครับผมและนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่น่าสนใจมากเลยนะครับในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มี plan มาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นแถวๆอัมพวานะครับหรือว่าขับรถผ่านจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้ก็น่าจะมาสักการะบูชากันนะครับเพราะที่นี่เอาจริงคือศิลปะวัฒนธรรมคือเยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีร้านอาหารรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นร้านอะไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สานสัมพันธ์ด้วยกีฬากับฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปี D Driver Youth Cup ครั้งที่ 1 ที่บริษัท D Driver จำกัด นำโดยดร.ธนเดช สงวนพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท ประธานการจัดการแข่งขัน และดร.คำนวณวิทย์ สงวนพันธ์ ประธานที่ปรึกษา จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลในหมู่เยาวชน สร้างความสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างสถานศึกษา รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และน้ำใจนักกีฬาที่จะช่วยพัฒนาเยาวชนด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเติบโต เป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพค่ะ โดยพิธีปิดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณพัชชารักตกนิตอนุกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดข้อโต้แย้ง คณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธาน มอบถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศ ซึ่งตกเป็นของทีมโรงเรียนดารุณาราชบุรี ที่โชว์ฟอร์มเหนือชั้นตลอดทัวร์นาเมนต์ สร้างความสุขและความประทับใจให้กับผู้ชมรอบสนามค่ะ
ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร้านอาหารกันบ้างดีกว่าจะเป็นร้านประเภทอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับมาที่อัมพวานะครับอัมพวาอยู่ในสมุทรสงครามต้องพาคุณผู้ชมนะครับมากินปลาทูกันและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้องอาหาร We Love อัมพวานะครับอยู่ในโรงแรม The Grace อัมพวาอยู่กับพี่แจงนะครับสวัสดีครับพี่แจง
สวัสดีค่ะน้องบอม
ครับผมก่อนอื่นเลยพี่แจง
ครับ
ทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรของที่นี่ครับพี่
เป็นผู้จัดการทั่วไปค่ะ
แปลว่าวันนี้เดี๋ยวจะให้พี่แจงเนี่ยพาเราชิมอาหาร
อืม ได้เลย
และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับที่นี่เนี่ยมีห้องพักด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าพี่แจงจะยังอยู่กับเราพาเดินดูห้องพักกันเนาะพี่แจงเนาะ
ได้เลยค่ะ
ครับผมอ่ะให้พี่แจงพูดหน่อยดีกว่าเริ่มจากเมนูนี้แล้วกันนะพี่แจงเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้มส้มปลาทูต้มส้มปลาทูก็จะรสชาติก็จะออกเปรี้ยวเค็มหวาน
ครับ
แล้วก็จะชูด้วย ขิง
อ่า
เครื่องเทศที่ทานแล้วก็จะดีต่อสุขภาพ
ครับผม
ค่ะ
เมนูแรกของปลาทูนะครับคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเมนูตอนแรกเนี่ยที่นั่งมาผมก็เอ๊ะอะไรงาอะไรอยู่ข้างหน้าของผมนี่คุณผู้ชมนี่เลย
ค่ะ
นี่คือปลาทูเหมือนกัน
ใช่ค่ะปลาทูทอดงา
ครับ ครับ
เราจะเลาะก้างออกหมดเลย
โอ้ยอันนี้ไม่มีก้างเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของชอบเลยอย่างนี้
เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สะดวกแล้วก็เราก็เอา ไปชุบด้วย
งา
งาจะกลมกล่อม
แล้วก็จะได้กลิ่นของงาได้คุณประโยชน์ของงาเข้าไปด้วยอ่ะเมนูปลาทูยังเหลืออีกหนึ่งเมนูคุณผู้ชมนี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนูยอดนิยมปลาทูชูชีปลาทู
ฉู่ฉี่ปลาทูนะครับผมมีอ่ะ
ค่ะ คุณบอมเคยทานไหมคะ
เคยอันเนี้ยไม่เคยทานเลยอยากจะลองชิมมากๆเดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวมาบอกคุณผู้ชมกันเนาะ
ใช่ไหม เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะฉู่ฉี่ปลาทูนะครับผมด้วยความที่เนาะสมุทรสงครามเราติดกับทะเล
ค่ะ ใช่
เมนูอาหารทะเลก็เลยจะมีเยอะหน่อยละกันคุณผู้ชมอ่ะปลาหมึกบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ปลาหมึกปลาหมึกผัด กะปิ
ปลาหมึกผัดกะปิ
คลองโคน
คลองโคลน
ต้องมีคำว่าคลองโคนด้วยเพราะ
คลองโคลนด้วยทำไมอ่ะ
เราใช้กะปิแท้คลองโคน
ครับผม
กะปิคลองโคนเนี่ย เขาจะไม่เค็มจัด เพราะฉะนั้นเวลาเรามาผัด
อืม
กับ ปลาหมึกที่ปลาหมึกสดๆรสชาติมันจะกลมกล่อม
ครับ อ่า
หอมกะปิ
ผมรู้แล้วผมแอบถามพี่แจงก่อน <laughs> นี่ตอนแรกอะผมคิดว่าปลาซิวปลาซิวทอดกร่อบหรือว่าเห็ดทอดแต่มันคือปลาหมึก
<laughs> เหมือนไหม ไม่ใช สายทอง
ปลาหมึกสายทอง
ค่ะเราเอาปลาหมึกกล้วยมาซอยเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ไปชุบแป้งขนมปัง
ครับ อือฮึ ก็เลยจะออกมาเป็นเมนูนี้
ทานง่ายเหมาะสำหรับเด็กผู้ใหญ่
โอ้เด็กชอบแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับผม We Love Amphawa
ใช่ค่ะ
ครับผม
ยังไม่หมด
อะไรต่อครับพี่เหลือตั้งสี่เมนูพี่แจงลุยเลยครับ
ใช่ค่ะ ไหนไหนปลามาแล้วเราก็ไปปลาต่อเลยอันนี้คือปลากระพงพุงระเบิด
ได้ครับ พุงระเบิด
ใช่
ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ครับพี่
อ่ะก็เหมือนกับว่า เราเอาเนื้อปลามาแล่เป็นชิ้นๆ
อืม
แล้วก็เอาไปทอด
ครับ
มันก็เหมือนกับตุ้ม
เอาพุงของปลาเนี่ยระเบิดมาเลย
ใส่ออกมาแล้วก็มา ผัด มาราดด้วยน้ำยำ
อ่า
ค่ะรสชาติจัดจ้าน
ครับผมนี่เลยนะ
ค่ะ อ่า
อันนี้บ้างดีกว่าหอยหอยใช่ไหม
หอยหลอด
หอยหลอดโอเค
มาสมุทรสงครามแล้วถ้าไม่ได้ทาน
ครับ
หอยหลอดผัดฉ่ามันก็จะกระไรกระไรอยู่เนาะ
แปลกๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นแหล่ง ผลิตหอยหลอดเราอยู่ที่
อยู่ตรงนี้เลย
ดอนหอยหลอดดอนหอยหลอดเลยใช
เออดอยหอยหลอดเลยเพ่ราะฉะนั้นนี่นะครับผมของดีเมืองสมุทรสงคราม
ใช่ค่ะ
ต้องมาทานกัน
ค่ะ
อ่ะเมนูนี้บ้างครับพี่
อันนี้เป็นทำมาจากพืชเศรษฐกิจ ใช่
คือ
มันคือใบชะคราม
ใบชะครามตรงนี้เลย
เราก็เด็ดเอายอดอ่อนๆของมันมาความกรอบพอเรามาเอามายำใส่เครื่องยำน้ำพริกเผา
อืม
กุ้งสดไข่ต้มออกมามันก็จะฟินอ่ะ
ฟินเลยกลมกล่อมเลยได้เลยครับแต่ว่าถ้าใครนะครับที่มีโอกาสนะครับมาเที่ยวที่นี่
ฟินเลยอ่ะต้องลองอ่ะอืม
We Love Amphawa
ค่ะ
ต้องมาชิมกันร้านอาหารที่นี่นะครับวิวดีมากเพราะว่า
วิวแม่น้ำแม่กลอง
เราติดแม่น้ำแม่กลองเลย
ใช่ค่ะ
นี้เยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมครับใครนะครับมีโอกาสนะครับมาเที่ยวอัมพวานะครับก็ลอง search Google Map ได้นะครับ We Love
อัมพวา
Amphawa หมุดตรงนะครับผมตัวห้องอาหารนะครับอยู่ในตัวรีสอร์ท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Grace Amphawa
เราเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ
ครับฝากทุกคนไปด้วยนะครับแต่นี่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับอย่างที่บอมบอกไปว่าที่นี่ข้างหลังตรงนี้คือ
ค่ะ
The Grace Amphawa ห้องพักมีทั้งหมดถึง100กว่าห้องแต่ว่าจะเป็นยังไงขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
รอบอกช่วงหน้านะครับพี่แจง
ได้เลย
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอทานอาหารก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับ The Diary มีดีที่เดินทางครับ
ได้ค่ะ กองทัพ เดินด้วยท้องไปเลยค่ะ
ครับผม อร่อยไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปทานกันแล้วช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างจะเป็นที่ไหนนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ ต่อเข้าสู่ช่วงที่3นะครับของรายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเรายังอยู่กับพี่แจงที่ The Grace Amphawa ช่วงที่แล้วนะครับพาคุณผู้ชมนะครับไปทานอาหารมาอิ่มแล้วเนี่ยพี่แจง
เป็นไง
จะเดินไหวไหมเห็นว่าที่นี่เนี่ยห้องพักเยอะมากจริงๆที่นี่จุดเด่นคืออะไรครับสำหรับ The Grace
ก็บรรยากาศ
อืม
ธรรมชาติที่อยู่ติดแม่น้ำ
ครับ
ก็จะได้เห็นวิถีชีวิตชุมชน
อ่า
เห็นคนมาตกกุ้งตกปลาชาวบ้าน
อ่า
ได้เห็นเรือ วิ่งไปวิ่งมา
ครับ
เรือนักท่องเที่ยวเรือที่จะไปชมหิ่งห้อย
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ต้องผ่านตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ตั้งแต่ใส่บาตรนะคะแล้วก็เรามีชุดกรวดน้ำ
ครับ มีชุดกรวดน้ำให้
ให้ค่ะแล้วก็หลังจากกรวดน้ำเสร็จก็รับพรหลวงพ่อก็จะสวดให้พรให้เป็นสิริมงคล
โอ้ที่อื่นไม่ค่อยมีนะ ครับ และพร ครับผม
กลับไปทำงานกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
อ่า โอ้โฮเหมาะมากเลยคุณผู้ชมยิ่งใกล้กรุงเทพขับรถมาก็ง่ายด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องพักกันเลยดีกว่า
ใช่ ได้ค่ะ
ไปกันเลยครับ
ไปค่ะ
ทางนี้ครับพี่แจงทางนี้แม่น้ำไปไม่ได้แล้วต้องไปทางนู้นครับพี่ไปครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ The Grace Amphawa นะครับห้องแรกเลยละกันพี่แจงด้วยความที่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีห้องพักทั้งหมด120ห้อง
ใช่ค่ะ
คือเยอะมากจริงๆ
มากเยอะไหม
ถ้าจะให้พาไปดูทุกห้องเนี่ยไม่ไหวหลังเริ่มปวดแล้วพี่แจง <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวคัดห้องเด็ดๆนะครับมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับอย่างห้องนี้เลยห้องแรกอันนี้เรียกว่าห้องสไตล์ไหนครับพี่แจง
สูงหน่อยก็เป็นสไตล์ modern ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ แล้วก็ได้วิวแม่น้ำ180องศาเหมือนกัน ค่ะ 180 องศา
ห้องนี้วิวดีมาก 180องศานะครับคุณผู้ชมครับตึกนี้เรามีห้องทั้งหมดกี่ห้องครับพี่
ค่ะ ถ้าเป็นห้องพัก8ห้องค่ะ
8ห้อง
ใช่เราเรียกว่า Superior Garden View ก็เราก็มีอ่างอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำเราก็แยกโซน
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่างอาบน้ำคือมีให้ทุกห้อง
ทุกห้องค่ะ
ทุกห้องของ The Grace เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องต่อไปกันเลยละกันตามเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องที่วิวดีมากพี่แจง
มากค่ะ
ห้องนี้วิวดีสุดเลยหรือเปล่าหรือมีดีกว่านี้
ใช่ 180องศาติดแม่น้ำแม่กลอง
ห้องนี้เรา ครับผมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแม่น้ำแม่กลองแบบ180องศามีสวนมะพร้าว
ค่ะ ใช
ให้เห็นด้วย
่ ใช่
ห้องนี้ชื่อ type ว่าอะไรครับ
Deluxe River Wing ค่ะ
Deluxe River Wing มีทั้งหมดกี่ห้องครับที่นี่
ใช่ ทั้งหมดมี4ห้องค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้วิวที่ดีแบบนี้ต้องรีบจอง
รีบจอง
เนาะความพิเศษของห้องนี้คืออะไรบ้างครับพี่แจง
ก็สิ่งอำนวยความสะดวกวิวแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีอ่างจากุชี่ขนาด200ลิตร
200 ลิตร อยู่ในห้องนี้
ถูกต้อง
คุณผู้ชมแช่อย่างสบาย
สบายเลยค่ะ2 คนพร้อมกันได้เลย
สบาย 2คนพร้อมกันได้เลยนี่อ่ะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศโดยรวมหน่อยแล้วกันนะพี่แจงเนาะเตียงนี่ก็จัดมาให้แบบ
ได้ค่ะค่ะ
king size เลย
ใช่
นอนดูทีวีก็ได้แต่งหน้าทำผมอะไรตรงนี้
เรียบร้อยครบ
เหมาะมากเลย
ค่ะ
นะครับผมอ่ะนี่เป็นห้องแรกนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูห้องต่อไปกันต่อเลยแล้วกันไปกันครับ ด้วยความที่ The Grace Amphawa นะครับคุณผู้ชมครับมีห้องพักหลากหลายให้กับคุณได้เลือกเลยและที่นี่นะครับก็เอาใจคนที่รักหมารักแมว
ค่ะ ใช
มี่ลูกเยอะ
ค่ะ
ที่นี่นะครับมีห้องพักนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น Pet Friendly ให้กับคุณผู้ชมนะครับนักท่องเที่ยวได้มาพักกันก็คือโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่ห้องครับสำหรับ Pet Friendly ครับ
Pet Friendly เรามีทั้งหมดทั้งโซนนี้ทั้งโซนเราเรียกว่า Deluxe Canal เนาะเป็นห้องพัก
ครับ
Deluxe Canal เป็นบ้านชั้นเดียว
อือฮึ
วิวคลองมีอ่างจากุชี่แล้วก็24ห้อง
โอ้ 24ห้อง
ค่ะ
พาน้องหมาน้องแมวมาได้
ใช่ค่ะเขาก็จะได้เนี่ยค่ะเดินวิ่งเล่นอะไรของเขาตาม
อ๋อนี่คือโซนที่ให้น้องหมาน้องแมวมาวิ่งน้องหมาแล้วกันน้องแมวเดี๋ยวอาจจะวิ่ง <laughs> วิ่งเตลิดเกิน
มาได้หมดเลยค่ะสุนัข
มาแต่มาได้หมดเลยนี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งห้องพักเนาะพี่แจง
ใช่ค่ะ
ซึ่งห้องนี้เป็นโซน Pet Friendly ด้วย
Pet Friendly
กฎระเบียบของที่ The Grace เป็นยังไงบ้างพี่แจง
อันนี้เราก็ สุนัขสัตว์เลี้ยงแสนรักของท่าน
อือฮึ
มาได้หมด ต้องให้ข้อมูลมาก่อนใช่ค่ะเราจะได้จัดพื้นที่จัดอะไรค่ะ
ข้อมูลเพิ่มเติม ต้องให้ข้อมูล ใช่พี่แจง
ไปดูค่ะ
มาตามมาทุกคน อ่างอาบน้ำนี่คือ24ห้องเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอพี่แจง
ถูกต้องค่ะ
มีอ่างจากุชี่แบบนี้ให้
ทุกห้อง
ทุกห้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝั่งอาบน้ำ shower ตรงนู้นนะครับคุณผู้ชม
แยกโซนให้
แยกโซนแยกโซนไม่พอนี่คือใหญ่ด้วยยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูตรงระเบียง
ระเบียงหน้าห้อง
ระเบียงมีของใหญ่อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะโชว์
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปดูกันครับ
ไปค่ะค่ะและที่เรากำลังนั่งกันอยู่นี่น้องบอม
ครับ
เข่งปลาทูค่ะโซฟาเบสที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยกว้างขวางใหญ่โต
อืม ครับผม
ค่ะลูกค้าก็พักผ่อน
นี่ไม่ต้องกลัวเสื้อยับนี่
ปลาทู
ยังเหลือที่ให้กับคนข้างกายของคุณไว้นอนได้เลยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องสุดท้ายต่อเลยพี่แจงห้องนี้เป็นห้องริมน้ำพิเศษขนาดไหนพี่แจง
ใช่ ค่ะ ริมแม่น้ำเลยค่ะ ก็180องศา ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรขวางเลยมีกี่ห้องห้องต่อไป
ใช่ค่ะ 8ห้อง
8 ห้อง
ที่เป็นริมแม่น้ำ
ริมน้ำ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับพี่แจงก็พาเรามาอยู่ที่ห้องสุดท้ายของวันนี้แล้วนี่คือห้องที่มีชื่อว่า
Great River
Great River
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเรานะครับจะได้วิวพาโนรามาแบบนี้เห็นวิวแม่น้ำแม่กลองโดยที่ไม่มีอะไรมากั้นขวางอยู่เลย
ใช่
ตอนเย็นอยากตกปลา
ตกปลาตกกุ้ง
ตกกุ้ง
มีทุ่นให้ตก
มีทุ่นให้ตกด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีทั้งหมดกี่ห้องนะครับห้องนี้
ห้องนี้มีทั้งหมด8ห้องค่ะ
มี8ห้องเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็ห้องจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รีบจอง ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเตียง king size แบบนี้
ใช่ ค่ะ
มีทีวีให้นะครับแล้วก็ข้างในแน่นอนคอนเซปต์ของ
ค่ะ
The Grace คือถ้าคุณมาพักที่นี่คุณต้องได้รับการผ่อนคลาย
ค่ะ
สบายตัวเพราะว่ามีอ่างอาบน้ำ
ทุกห้อง
ทุกห้อง
ค่ะ
ห้องนี้ก็มีเหมือนกันแล้วต้องถามปรมาจารย์อย่างพี่แจงซะแล้ว
ชิลๆสบายๆค่ะ
<laughs> อ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูวิวก่อนดีกว่าไปตามมาครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับใครที่มาพักห้อง
รีวิวค่ะ
Great River
ใช่ค่ะ
คุณก็จะได้วิวแบบนี้
180องศา
ด้วยความที่มันติดแม่น้ำเนาะ
ใช่
ก็จะมีห้องที่จำนวนจำกัด
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากจะพักห้องนี้นะครับก็ต้องรีบติดต่อเข้ามา
รีบจองมาค่ะ ใช่
ถ้าสมมุติพูดถึงช่วง High Season ของอัมพวาเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนไหนล่ะครับพี่
หน้าหนาวค่ะ
หน้าหนาว
ใช่
เริ่มตั้งแต่
บรรยากาศที่นี่จะดีมากก็ช่วงปลายฝนต้นหนาว
ปลายฝนโอ๊ย
พฤศจิกาธันวา
พฤศจิกาก็เริ่มเลย
ใช่
มกรา กุมภาประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้น
แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับพี่แจงมากๆขอบคุณพี่แจงมากนะครับทั้งพาเราทานอาหารอร่อยๆ
ขอบคุณค่ะยินดีมากค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พามาดูที่พักนะครับผมที่วิวดีแบบนี้ขอบคุณพี่แจงอีกหนึ่งทีครับ
ขอบคุณค่
พี่แจงครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะจองอยากจะเดินทางมาที่นี่อยากมาพักที่นี่ ติดตามติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็เว็บไซต์ของ thegraceamphawa.com นะคะแล้วก็ Facebook
ครับ
@line The Grace นะคะโทร 034-712-244 นะคะ
เจ๋งมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับและเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยคิวคอนส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดยคอตโต้